สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ที่น่ารักของนัชชาในช่อง 86 ทาโร่นะคะนัชชา 86 ทาโร่พบกันอีกแล้วเช่นเคย กับความรักความสัมพันธ์การทำนายดวงของคุณนะคะ วันนี้มา Pick a deck แล้วหรือเลือกสัญลักษณ์ของหินสีนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาจะบอกรักเราไหม เขารู้สึกอย่างไรกับเราในตอนนี้ คนของคุณ คนที่คุณดิวอยู่ หรือคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขาจะเอ่ยปากบอกรักคุณไหม แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้นะคะ เรามาส่องเขากัน เรามาดูกันนะคะ มาทำนายกันว่าเขาจะบอกรักเราไหมนะ เร็วๆนี้นะคะ โอเค ก็อธิษฐานจิตแล้วก็นึกถึงหน้าของคนคนนั้นลืมตาขึ้นมา คุณชอบพลังงานของหินสีไหน กองไพ่กองไหนนะคะ เลือกตามที่คุณชอบ 1 สีชมพู 2 สีฟ้า 3 สีเขียวนะคะ โอเค ขอขอบคุณการกดไลค์ กด Subscribe ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมา แล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก คอมเมนต์ที่บอกเล่าเรื่องราว เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วขอบคุณพี่ๆที่ทำ time stamp นะคะ ที่ ทำให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้กับแม่หมอ ขอบคุณมากๆที่เอ็นดูในช่องของแม่หมอณัชชานะคะ แล้วก็ขอการกดติดตามกับพี่ๆที่มีขึ้นความถี่กันตรงกันใหม่นะคะ เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ เราจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกัน และเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปในแต่ละคลิปด้วยนะคะ เห็นการกดติดตามขึ้นทุกๆวันก็มีแรงบันดาลใจขึ้นทุกๆวันนะคะ ในการทำคลิปให้กับทุกท่านเนาะ โอเค เราไปกันเลยนะคะ โอเค มา กองที่1นะคะ กองที่1สีชมพูทีมกองไพ่สีแดงนะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนและเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอกับคนคนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ขอดูว่าค่ะ พลังงานของคุณ พลังงานของคุณและ เรื่องราวที่คุณเจอกับความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร โอเค คุณได้ King of Wands The Sun แล้วก็ไพ่ถ้วยนะคะ 7ถ้วย8ถ้วย แล้วก็ดาบ 5 ดาบ Nine of Pentacles เหมือนเวลาขณะนี้เหมือนคุณกำลังกระตือรือร้นหรือกำลังเร่งรีบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานหรือความสัมพันธ์ เหมือนเป็นช่วงของ ช่วงร้อนๆนะคะ เป็นช่วงแบบว่าเหมือน บางครั้งมันก็ไม่สามารถอยู่นิ่งได้ ในช่วงบริบทของช่วงของคุณอาจจะดูใจร้อน เหมือนอยากรู้คำตอบหรืออยากรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณ อยากจะรู้อะไรประมาณนี้แต่มันเป็นช่วงภาวะอารมณ์ของคุณที่มันอาจจะมีความแบบว่า วุ่นวายใจหรือเป็นช่วงอารมณ์ที่คุณอยากได้อะไรดั่งใจเนาะเหมือนคุณเองก็รู้สึก ถูกชะตาแล้วก็ชอบพอกับคนคนนี้รู้สึกรักรู้สึกแบบว่า มีใจมากๆรักเขามากๆแต่ในบางครั้งคุณเองก็ไม่มั่นใจว่า คุณน่ะแบกรับความรู้สึกนี้คนเดียวไหม เหมือนคุณรู้สึกแบบนี้กับคนคนนี้คนเดียวหรือเปล่าเขาอ่ะมีใจหรือเขารักเราแบบที่เรารักเขาไหมอันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณแบกรับความรู้สึกนี้เพียงคนเดียวกับคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่นะคะในบางครั้งเองคุณเองก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย ถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการเหมือนคุณ เหมือนจะตัดสินใจหรืออยากจะก้าวออกไปในความสัมพันธ์หรือไปมองหาสิ่งใหม่ไปมองหาอนาคตไปมองหาคนใหม่ไปมองสิ่งใหม่ที่มันโอเคกว่าไหมอะไรประมาณนี้เหมือนคุณเองก็มีความรู้สึกว่ากระวนกระวายใจวุ่นวายใจที่อยากจะ รู้ว่าเขาอ่ะคิดเหมือนเราไหมรู้สึกเหมือนเราไหมรักเราเหมือนที่เรารักเขาไหมอะไรประมาณนี้เหมือนเราหรือเราอ่ะ รักอยู่คนเดียวหรือเราแบกรับความรู้สึกนี้อยู่คนเดียวเรารู้สึกไปเองคนเดียวไหมอะไรประมาณนี้ในสิ่งที่คุณเจอหรือบริบทของความสัมพันธ์นะคะโอเคถ้าคุณมีพลังงานเป็นประมาณนี้ไปต่อนะคะถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรนะเอาพลังงานที่คล้ายๆ ประมาณนี้นะจ๊ะ ขอดูต่อค่ะว่าแล้วเขาคนนั้นน่ะมีบริบทความสัมพันธ์ของคุณอย่างไรนะ ขอดูว่าเขาคนนั้นมีบริบทความสัมพันธ์กับคุณอย่างไร เนี่ยแม่หมอพยายามที่จะ ไม่สับไพ่แรงไพ่มันก็จะตก พอสับไพ่แรงมันก็เสียงดังมากๆพยายามมากๆเลยเนาะอันนี้มีเป็นปัญหาของแม่หมอเองเอาใหม่ค่ะขอดึงพลังงานใหม่ว่าเขาคนนั้นรู้สึกพลังงานของเขาคนนั้นที่รู้สึกกับความรักของคุณรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ โอเค10ถ้วย Wheel of Fortune 4เหรียญ ว้าว Eight of Cups นะ จริงๆคุณใจร้อนเกินไปเองนะจริงๆคุณอาจจะรู้สึกกระวนกระวายไปเอง จริงๆแล้วน่ะเวลา เป็นเครื่องพิสูจน์เวลานำพาพวกคุณมาเจอกันระยะเวลาที่พวกคุณรู้จักกันก็พอสมควรนะจริงๆที่พวกคุณคบหรือสิ่งที่พวกคุณเจอหรือสิ่งที่คุณคบหากันเขาอะรักเรานะเขารู้สึกดีเขารู้สึกชอบรู้สึกรักแล้วก็มีความหวังกับเรามากๆด้วยมันไม่ใช่แค่รักที่จะเป็นเหมือน แค่เข้ามาคนคบคนคุย แต่เป็นความรักที่จะพัฒนาไปถึงแฟนนะ ถ้ารู้จักกันใหม่นะคะ ก็อยากจะพัฒนาอยากให้เป็นแฟน หรือเป็นคนที่แบบว่าคบหาดูใจกันไปยาวๆสำหรับคนที่เป็นแฟนกันคบหาดูใจกันไปมาระยะหนึ่ง ก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงครอบครัวคือการมีเป็นการแต่งงาน สามีภรรยามีลูกมีครอบครัวด้วยกันนะคะ เขาเองก็ยังแบบหึงหวงเราอยู่ เขาเองก็มีความรู้สึกที่แบบว่า อยากมีเราอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาเองไม่ได้ปลดปล่อยหรือไปอะไรจากคุณเลย เขายังรักคุณอยู่ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ แต่ว่าในบริบทที่เขาเป็นหรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถแสดงออกหรืออะไรได้ในเวลาขณะนี้ เขากำลังแบกรับภาระปัญหาหนักในเรื่องของการงาน หรือปัญหาหนี้สินหรือปัญหางาน ภาระงานภาระความรับผิดชอบของชีวิตที่มันเหนื่อยมันอึ้งมันหนักในเรื่องของชีวิตในเวลาขณะนี้นะคะ ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็อย่าเพิ่ง คิดมากหรือวิตกกังวลไปก่อนในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่เจอในความรู้สึกที่เขามี เขาเองยังรู้สึกรักคุณอยู่นะ ยังมีรักยังมีหัวใจที่มอบให้กับคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเรามาดูว่าเขาอะจะบอกรักคุณไหมนะคะเขามาดูว่าต่อไปเขาจะบอกรักคุณไหม เขาจะกล่าวคำว่าบอกรัก บอกคิดถึงคุณไหมคะอ่ะมาดูซิ โอเค ไพ่อันนี้อาจจะลื่นหน่อย การเริ่มต้น โอเค เด็ด โอเค คนคนนี้เป็นคนที่พูดยากนะ เป็นคนที่ไม่แสดงออก ถ้าจะให้เขาบอกรักอ่ะ เขาจะไม่พูดนะคะ เขาจะไม่พูด เขาจะแบบ เขาเหมือนบอกว่า ทำไมต้องให้พูด สิ่งที่แสดงให้เห็น สิ่งที่ทำ หรือสิ่งที่เป็นกันมาระยะเนี้ย ที่คบกันมาได้ถึงขนาดเนี้ย คุณดูไม่ออกเหรอ ว่าฉันน่ะก็รักเธอ ว่าฉันก็ มีใจให้เธอ แล้วก็มีความหวังหรือ ที่รอคอย ความรักที่มันจะพัฒนาแล้วก็มีกันและกันไปแบบนี้ เขาเป็นคนที่ไม่ใช่มาพูดคำหวาน หรือที่ต้องมาพูดอะไรแบบนี้ อะไรประมาณนี้เนาะ แต่เขาเป็นคนที่ว่าถ้าชอบ ถ้ารัก ถ้าอยากมีเรา เขาก็จะเป็นคนที่ แสดงออกแบบว่าอดทนหรืออยู่กับเรา หรือมีเราไม่ว่าเราจะเป็นยังไง บางครั้งเราอาจจะมีความใจร้อน มีความต้องการในบางสิ่งบางอย่างที่มากเกินไป เขาเองก็อดทนหลายๆอย่างกับเราเหมือนกัน กับสิ่งที่เป็นในเหตุการณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ แต่ว่า เขาบอกว่าจะให้พูดทำไมในก็ทำให้เห็นอยู่ว่ารัก ก็ทำให้เห็นอยู่ว่าอดทนทำให้เห็นอยู่ว่ารอ เวลาคบกันมาถึงขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอว่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าจะให้มาพูดคำหวานหรือมาพูดอะไรที่คิดถึงรักนะ ทุกๆวันหรือพูดอะไรแบบนี้กับคุณอย่างเงี้ย คือบางครั้งในช่วงนี้คือเขาอาจจะยังไม่ได้พูดอะไรแบบนี้กับคุณนะคะ แต่เอาเป็นว่าในใจเขาอะคือรักเราแหละ แล้วก็มีเราอยู่ในหัวใจเสมอนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูอีกค่ะว่าแล้วจะเป็นยังไงอีกกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาจะเป็นยังไงกับเราอีกฮะ สรุปให้คุณสิ โอเค เห็นไหม เหมือนบางคนก็ดีลกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีภาระงานหรือภาระของชีวิตที่มันยากลำบากหน่อย แต่ว่าเขาเองน่ะก็ยังรักและก็คิดถึงคุณอยู่ ยังมีคุณอยู่ในใจ การที่มีคุณอยู่เคียงข้างทำให้เขามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ ในช่วงนี้บางครั้งเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆเฉยๆชาๆ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ เหมือนเขา พยายามที่จะ ทบทวนในเรื่องของการเงินเรื่องของการงานหรือภาระที่เขาต้องแบกรับความรับผิดชอบในบริบทของชีวิตของเขา แต่ในความรู้สึกที่เขามีเราอ่ะ คือเขารู้สึกอบอุ่น จริงๆแล้วน่ะเขาไว้วางใจที่จะคุยอะไรกับเราได้มากๆ หรือถ้าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้พูด แต่เขาแค่ได้เห็นหน้าคุณ แค่ได้มาอยู่ใกล้ๆคุณ หรือบางคนแบบว่าโทรมาได้ยินเสียงคุณ อาจจะไม่ได้พูดถึงปัญหาทั้งหมด แต่เขาก็มีความสุขขึ้น เหมือนมีแรงบันดาลใจขึ้น เขาอยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าเขาอ่ะยังรักคุณอยู่ ยังมีคุณอยู่ในใจ แล้วก็อยากจะ จับมือหรือมีคุณน่ะไปในชีวิตของเขาตลอดไปนะคะ ในสิ่งที่เจอในสิ่งที่เป็นนะ แต่บางสิ่งบางอย่าง ในเวลาขณะนี้เขาอาจจะรับบทหรือรับ สภาวะของปัญหาเรื่องของงานปัญหาเรื่องของงานแหละ เงินมันยังไม่ขึ้นประมาณเรื่องของงานเรื่องของการเริ่มต้นหรือกิจการหรือภาระอะไรที่ต้องรับผิดชอบที่หนักอึ้งก็เลยอาจจะไม่ได้แสดงความหวานกับเรามากนัก แต่ก็อยากบอกให้คุณรู้ว่า เราคบกันมาได้ถึงขนาดนี้ระยะทางเวลา มันก็ยังไม่ได้พรากเราไปจากกัน เขาเองก็ยังอยู่กับคุณ เขาเองก็ยังรักคุณ แต่อาจจะไม่ได้พูดออกมา แต่ก็จะแสดงให้เห็นว่าที่อยู่ตรงนี้ก็ยังรักคุณอยู่นะคะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้นะที่รัก โอเคละค่ะ ถึงจะไม่พูด แต่ก็ขอให้ดูที่การกระทำว่างั้นนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณจ้า วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก ทีมสีฟ้า ทีมสีฟ้านะคะว่ามาดูกันว่า ขอเช็คพลังงาน energy ของคุณนะ และเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอว่าเป็นอย่างไร ไปกัน เหมือนคุณกำลังรอการติดต่อสื่อสารจากเขาใช่ไหมอ่ะ หรือการพูดคุยที่มันแบบทำให้คุณลื่นหู <laughs> หรือการ คำพูดคำหวาน การคุยกันแบบมีความสุขอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห ตอนนี้พลัง energy เหมือนคุณรอ รับ message รอการติดต่อ รอการสื่อสาร รอการคุย รอการ ได้พูดคุยกันอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เหมือน แต่ว่าพลังงาน energy โดยรวมของคุณโอเคนะ คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจแล้วก็รักคนคนนี้ คุณเองเป็นเหมือนคุณเองเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะ เป็นคู่ที่แบบว่า บางคนก็ดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าดีลกับคนรักเก่าเพื่อนเก่ากลับมารักกันมาคบกัน เหมือนมีความหวังมี passion ต่อกัน มีความรักให้กัน มีความแบบว่ามีความหวังต่อกันกำลังติดต่อกำลังสื่อสารกำลังพูดคุยกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ คุณรู้สึกแบบว่า ความรักของคุณมันเบ่งบานมันทำอะไรมันก็แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเข้าอกเข้าใจ ประมาณนี้นะคะ คุณรู้สึกพึงพอใจแล้วก็ถูกชะตาถูกใจกับคนคนนี้ที่คุณนึกถึงที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นประมาณนี้ก็ไปต่อกันได้จ้ะเรามาดูเขาซิว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรา พลังงานความรักที่เขามีต่อเราเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ เขาเองก็มีความหวังกับเราเหมือนกันนะคะ เขามีความรักให้คุณมากๆเขาเองก็ยังอยู่กับคุณอยู่ตรงนี้ไม่ได้จากไปไหน การเริ่มต้นหรือการที่จะกลับมาคบมาคุยหรือการรู้จักกันในเวลาขณะนี้มันเป็นความเบ่งบานมีความหวังมี passion ต่อกันจริงๆด้วย เขาเองก็มีความหวังต่อคุณเหมือนอุปสรรคหรือปัญหาไม่สามารถ กีดขวางความรักระหว่างคุณกับเขาได้ บางคนก็อาจจะเป็นความรักที่อยู่ห่างไกลกัน ต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่อยู่ในประเทศเดียวกัน แต่อาจระยะทางก็อาจจะอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้ แต่เขาเองยังมีใจ ที่ยังผูกพันแล้วก็รักคุณอยู่เสมอนะคะ เขาแบบว่าเหมือนอุปสรรคความรักความสัมพันธ์จะมีเข้ามาหรืออะไรก็ตามเหมือนเขาไม่กลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาอะ มีความคาดหวังกับความรักครั้งนี้กับคุณมากๆ เขาหวังว่าคุณน่ะคือแฟนคือคู่ชีวิตของเขา เขาเองก็รอคอยวันที่เราจะได้อยู่ด้วยกันรอคอยวันที่ความรักของเราอะเหมือนจะเป็นไปได้อย่างที่แบบคุณกับเขาวาดฝันกันไว้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือพลังงานที่เขารู้สึกกับคุณเหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูค่ะแล้วเขาอะจะพูดบอกรักคุณไหมบอกคิดถึงคุณไหมบอกรักคุณไหมคะ โอเค อ่ะคราวนี้มีลูกเล่นนะคนคนนี้มีลูกเล่น โอเค บอกสิเขาจะบอกรักคุณอยู่บอกคิดถึงคุณด้วย แต่จริงๆช่วงนี้เหมือนเขาเจอกับภาวะของเรื่องของการงานหรือภาวะเรื่องของ ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขากินไม่ได้นอนไม่หลับหรือคิดมากหรือมีภาวะความเครียดนะคะ แต่ในใจเขาอ่ะก็คือเขาจะบอกคุณอยู่นะหรือบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะปรึกษาคุณ บางถ้าคุณแบบเหมือน พูดปลอบประโลมหัวใจเข้าอกเข้าใจเขาอ่ะบางสิ่ง วันที่เขารู้สึกแบบผ่อนคลายในเรื่องของความเครียดเขาก็จะพูดคำว่าคิดถึงคำว่ารักกับคุณออกมานะคะเหมือนตอนนี้เขากำลังเผชิญกับปัญหาภาวะการหมุนเงินภาวะ ของปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนะเรื่องของหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในภาวะเรื่องของชีวิตของเขาอยู่ในตอนนี้นะคะ โอเคถามว่าเขารักคุณมากเลยนะแล้วเขาก็จะบอกรักคุณด้วยเหมือนกัน เขาก็จะแสดงออกแต่ว่าในช่วงมันอาจจะเป็นหลังที่เขาเคลียร์เรื่องปัญหาต่างๆในชีวิตจบสิ้นอะไรประมาณนี้นะคะโอเคตอนนี้เหมือนเขาเองกำลังปรับ balance อารมณ์ความรู้สึก ในเรื่องของปัญหาพยายามที่จะวางปัญหาไว้เบื้องหลังแล้วเวลาอยู่กับคุณพยายามที่แสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาไม่มีปัญหาและเขาก็เหมือนมีใจรักคุณมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกดีที่มีคุณอยู่ข้างๆนะเวลา เขาได้เรียนรู้กับชีวิตหลายๆอย่างผ่านมาเขามาเจอคุณมันเป็นการที่แบบว่าเขาไว้วางใจกับคุณได้ในทุกๆเรื่องไว้วางใจที่มีคุณอยู่ข้างๆเหมือนคุณเป็นคนที่ช่วยปลอบประโลมหัวใจและเป็นแรงบันดาลใจให้เขามีชีวิตหรือพัฒนาเรื่องงานเรื่องเงินของเขาไปได้หรือเป็นแรงบันดาลใจที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยในเรื่องของความรู้สึกนะคะหรือการเป็นการชี้นำช่วยเหลือกันและกันถามว่าเขาจะบอกรักคุณไหมเขาบอกรักเขาจะบอกรักคุณนะแล้วเขาก็จะบอกว่าคิดถึงคุณด้วยบอกรักบอกคิดถึงเพราะว่าในใจของเขาเขาก็มีความรักให้คุณอยู่ล้นปีอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะโอเคอ่ะดูไปต่อซิว่าเป็นยังไงต่อกับความรักครั้งนี้อ่ะดูสิคะ เห็นไหมเขามีความสุขที่มีคุณเขามีความสุขที่ได้เจอคุณ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขาก็อาจจะมีปัญหากันบ้างในเรื่องของบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจกันแต่มันไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรที่หนักแต่พวกคุณเหมือนมีใจผูกพันรักกันเวลาคุยกันหรือเวลาเคลียร์กันก็จะไปต่อกับความสัมพันธ์ได้นะคะเขามีความหลงไหลแล้วก็ชื่นชมคุณในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน นิสัยใจคอคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งหรือเป็นผู้ชายที่เก่งเข้าอกเข้าใจเขาแล้วก็เข้ากับผู้คนได้ ทุกเพศทุกวัยแล้วก็เข้าใจในบริบททุกอย่างของชีวิตทำให้เขาแบบว่าเหมือนมีคุณน่ะแบบ เหมือนมีทุกอย่างอะค่ะ เหมือนมีคุณเหมือนครบรสน่ะ ครบทุกสิ่งทุกอย่างในประมาณนี้ แล้วจะหาผู้หญิงหรือหาผู้ชายแบบนี้ยังแบบไหนได้แล้วเหมือนคุณอะไรประมาณนี้นะ เก่งสวยรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความรู้มีความสามารถเป็นคนดี มีคนมีน้ำใจ เป็นคนเข้าอกเข้าใจปลอบประโลมหัวใจคนได้ดี เป็นคนที่ไว้วางใจได้อะไรประมาณนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ เขารู้สึกดีที่มีเราอยู่เคียงข้าง เขารู้สึกดีที่มีคุณ ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณมาก เขาศรัทธาในตัวคุณด้วย เขาชอบคุณด้วย และเขาก็มันไม่ยากเลยที่เขาจะเอ่ยคำว่ารัก เอ่ยคำว่าคิดถึงกับคุณนะคะ แต่ว่าในบางครั้งถ้าเขาไม่ได้แสดงออกถึงความสวีทมากนักในบางช็อตในบางเวลา เพราะว่าเขาก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องเครียดเป็นเรื่องของ ภาวะครอบครัวหรือภาวะที่เจอกับเรื่องของการงานเรื่องของการเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในกระทบในชีวิตเขานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วกันนะคะ จะทำให้พวกคุณพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้จ้าวันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อนมา แป๊บๆแล้วก็ไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไปผู้ที่เลือก กองไพ่สีเขียวนะ กองไพ่สีไม่ใช่หินสีเขียว แล้วก็กองไพ่สีนี้มาดูค่ะว่า มาดูค่ะว่าพลังงาน energy ของคุณ และเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณที่คุณเจอเป็นอย่างไรนะ ว้าว เหมือนรัก มันคุณเจอกับความรักที่แบบว่ามีคู่แข่ง คนที่คุณรัก คนที่คุณคบอยู่ เป็นคนที่เป็นคนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถ หรือบางครั้งคุณก็สงสัยว่าเขามีใคร มีคนในครอบครัว หรือมีครอบครัวอยู่แล้วไหม คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณรู้สึกผิดหวัง คุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกแบกรับความรู้สึกหรือความรักครั้งนี้ไว้ อันนี้ประมาณว่าคนที่คุณดิวอยู่นะคะ หรือบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าเขาคนนั้นมีคนของใจอยู่ไหม เขาคนนั้นมีคุณคนเดียวหรือเปล่า แต่คุณเองก็รู้สึกว่า อยากจะรู้ มันเป็นการท้าทาย แต่มันก็เหนื่อย เหมือนความรักครั้งนี้ไม่ใช่มีแค่คุณ เหมือนกำลัง ไฟกำลังแย่งชิง ไม่ใช่แบบว่าไปตบตีแย่งชิงนะ เหมือนมันเป็นความรักที่มีคู่แข่งอะคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่มีคุณเพียงคนเดียว เพราะคนคนนี้ที่คุณชอบเขาเป็นคนที่มีความเก่งในตัวทุกๆด้าน เหมือนคุณเองก็ชอบเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่บางครั้งก็เจ็บเหมือนคุณโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังรู้สึก มันเหนื่อยมันหนัก แต่ก็รักก็ยังไปไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนชอบเหมือนรักเหมือนบางครั้งก็เหมือนอยากเอาชนะนะ ที่เห็นนะ ถ้าพลังงาน energy เป็นประมาณนี้ไปต่อนะคะ โอเคนะ โอเคค่ะ ไปค่ะ เรามาดูเขากันว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ พลังงานความรัก โอ้โห คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะ เขาเองก็มองเราเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ เขาก็มองเราเป็น top 10 เต็งหนึ่งเหมือนกันแหละ เขาก็มีความหวัง มีความรักคุณด้วย เพราะคุณเองก็ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าที่คุณอยู่ตรงนี้ได้ คุณเองก็ไม่ธรรมดาแหละ เขาก็ชอบคุณมากๆ เขาก็หวังในตัวคุณมากๆเหมือนกัน เขามีความหวัง มี passion เขาชอบแล้วเขาก็รักคุณนะ แต่แน่นอนว่าในความสัมพันธ์เนี้ย บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ง่าย มันมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะ เขาถูกชะตา เขาถูกใจ เขาชื่นชม หลงไหลในตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่เก่ง ดัง มีชื่อเสียง เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่แบบว่าก็มีดีพอตัว ที่สามารถที่จะพิชิตใจเขาได้เหมือนกัน และถามว่าพิชิตได้ไหม คุณก็อยู่ในใจของเขา ถ้าเขามี3คุณอยู่ number one อะไรประมาณนี้เลยนะคะ หรือเนี่ยในใจของเขา ที่มีคุณเนี่ย ถ้ามีบริบทตัวเลือกเยอะ เขามองคุณเป็นอันดับหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ ที่เขารู้สึกดี รู้สึกกับคุณนะ อ่ะ ไปต่อค่ะว่า แล้วเขาอะรู้สึกยังไงกับเราอีก การเริ่มต้น การรู้จักความรู้สึกดีๆที่มีให้ แต่บางครั้งเองก็อาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือชัดเจนกับความสัมพันธ์ได้นะคะ ไม่ว่าจะคุณหรือเขาบริบทของความสัมพันธ์ บางครั้งเองเขาเองก็ไม่เหมือนว่า เหมือนคุณจะไม่อยู่กับเขา เหมือนคุณจะไม่ยอมกับความสัมพันธ์นี้ไหม เหมือนคุณเขาเองก็พยายามที่จะเอาชนะเหมือนกันแหละกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเองก็ไม่สามารถตีกรอบหรือ ที่จะให้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์กับเราได้หรือกับใครได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ผูกมัดหรือยึดติดอะไรกับใคร นะคะ โอเค แล้วเขาจะบอกรักบอกคิดถึงเราไหมอ่ะ เขาจะบอกรักและบอกคิดถึงเราไหมคะ เขาเป็นคนที่ปากหนักนะ พูดอะไรออกมายาก เขาชอบเขารัก เขารู้สึกดี เขาก็จะทำให้เห็น แต่จะให้พูดเขาไม่พูดนะคะ เหมือนบางสิ่งบางอย่าง ถ้าไม่ชัดเจน ไม่มั่นใจ ไม่เจ๋งจริง เขาจะไม่พูดออกมานะคะ ในตรงนี้ แต่ว่าในใจของเขาอ่ะ เขาชอบคุณนะ เขารักคุณ แล้วเขาก็มีความหวังกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ แต่ว่าถ้าจะให้พูดเป็นคนที่แบบว่า ถ้าจะพูดอะไรออกมาจะคิดเยอะมากนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ถ้าไม่มั่นใจจริงๆจะไม่พูดแน่นอนในสิ่งที่เป็นนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขา หรือเขาเองอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณกับเขาเองก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ถามว่าเขารักเราไหม เขารักนะ เขารักแล้วเขาก็รู้สึกดี มีความผูกพัน รู้สึกแบบว่าความรักที่เขามี ทำไมอ่ะ จริงๆเขาก็มีคนเข้ามา หรือ เขาก็ไม่ธรรมดาที่เป็น แต่ว่า เขาอ่ะ ถึงจะไม่ได้พูดหรือจะไม่ได้เอ่ยแต่เขายอมเราเขายอมคุณ เพราะว่าเขาอะเหมือนรู้สึกว่าแพ้ทางคุณอะเหมือนแบบว่ามีจิตอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผูกพันและผูกมัดเขาอยู่ ให้เขาแบบว่ายังอยู่ตรงนี้กับคุณแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณแล้วก็จะไปหรืออะไรก็ตามบางครั้งเหนื่อยหรือบางครั้งหนักหรือบางครั้งอะไรที่มันไม่ชัดเจนบางครั้งก็อยากจะก้าวไปจากความสัมพันธ์นะแต่ก็ก้าวไม่ได้เพราะว่าคือมีจิตอะมันวนเวียนอยู่กับคุณแล้วก็รักคุณแล้วก็รู้สึกผูกพันกับคุณมากๆในความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคอ่ะไปต่อซิว่าเป็นยังไงต่อ เห็นไหมคุณเองก็ไม่ธรรมดาทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากๆเป็นคนที่เขาไว้วางใจได้เวลาเขาเจอปัญหาหรือมีเรื่องอะไรเขาสามารถที่จะมาไว้วางใจหรือพูดคุยให้คุณได้หรือการที่มีคุณทำให้เขามีอารมณ์ที่เย็นลงแล้วก็เกิดเป็นแบบความสบายใจแล้วก็เกิดความรักเกิดความรู้สึกดีในชีวิตเมื่อมีคุณอยู่ข้างๆเมื่อการได้คุยหรือได้รู้จักคุณน่ะมันทำให้เขาแบบว่าปรับตัวกับปัญหาหรือปรับตัวกับสิ่งที่แบบว่ามันไม่โอเคในเรื่องที่ไม่ดีพอมาคุยกับคุณแล้วได้รับคำตอบได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยคือเป็นเสน่ห์ของคุณทำให้เขารักแล้วก็หลงคุณแล้วก็อยู่กับคุณในเวลาขณะนี้แต่จะให้เขาเอ่ยคำว่ารักจะให้เขาเอ่ยกับคำว่าคิดถึงมากๆเขาจะไม่ค่อยเอ่ยจะไม่ค่อยพูดออกมาเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า คิดเยอะเป็นคนที่แบบว่าไม่พูดอะไรออกมาง่ายๆแต่จะชอบแสดงออกให้เห็นว่ารักหรือรู้สึกยังไงก็จะแสดงออกมาให้เห็นเลยนะคะโอเคละก็เป็นกำลังใจให้ก็ถือว่าเขาเองก็ยังรักเราแล้วก็รู้สึกดีๆกับเราสุดท้ายแล้วความรักของคุณกับเขาเหมือนต้องปรับตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อให้ความรัก ไปต่อกันได้เพราะว่าบริบทของพวกคุณ มันก็มีความเหนื่อยหรือมีความบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์แต่ในความรักความหวังเนี้ยถ้าคุณเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวตนของเขาแล้วก็อดทน เหมือนปลอบประโลมหัวใจกันและช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ เวลามีอะไรก็คุยกันมันจะทำให้พวกคุณมีความผูกพันและรักกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยาวๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณพบเจอกับเนื้อคู่กับความรักที่ดีความรักที่สดใสในเร็ววันนะจ๊ะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย